สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะนึ่งข้าวเหนียว เตรียมไว้นะคะ เย็นนี้เราก็จะไป ตำส้มตำบ้านแม่ นี้เราก็ได้นึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ เย็นนี้เราจะไปตำส้มตำบ้านแม่นะคะ เดี๋ยวไปต่อบ้านแม่นะคะ
ตำอะไร
นี้เราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ
มันไม่ติดไฟแม่ มันไม่ติด
ขึ้นแล้วจะไปที่
ลองเปิดร้านบ้านก่อน
ไม่ เลย
ตีแล้วย่ำก็เน่า
เน่าแล้ว
ส่งไส้
มันก็เน่า
เข้าไป
ไปที่
หมักไว้เลย หมักไว้อะโอ้โหหมักไว้ทั้งอาทิตย์ที่แก
เวลาวันที่มันต่าง
นะแต่มึงรู้เปล่ายาที่เราหว่านข้าวเนี่ยมันขึ้นเลยนะ ถ้าไม่หมักไว้นานนะ
หมักหมักไว้ตีแล้วก็หมักย้ำ
อะไรเรื่อง
ไม่ใช่ถ้าฉีดยาไปแล้วนะถ้าไม่หมักไว้นานนะ
หลว
หว่านข้าวไม่ขึ้น
ที่ว่าหัว
ก็เขาหว่านกันมาแล้วไม่ขึ้น
ไม่ลงขึ้น
ใจโปรเซ่ใจนี่
มาดิทำไม
นั่นแหละ มันเป็นไม่นี่มันเป็นยา
อะไร
ผมลาแล้ววงการ
ลงมาตำ
นี่อย่าเพิ่งไปเตะนี่ก้อยนี่จ๊อกกันนะ
เอาแค่ครบ
เดี๋ยวตีเลือดรองเท้าก็ไปใส่มา
แค่
เปิดไฟแล้วใช้ได้
แค่ครบ
ให้มันถึงแบบสี่อ่ะ
เหมือนมืด
นั่นแหละ
อ๋อ
ไฟแล้วเปิดไฟไว้ด้วยนะ
ว่ามันทำไมเนี่ย
โซลาร์เซลล์แม่
น้องเฟิร์น เฟิร์น
ผงชูรสได้ยัง
เฟิร์นเอากับข้าวหน้ารถ กับข้าวหน้ารถนะใส่ตู้เย็นด้วย
เฮ้ยลมเงียบเลย
เนี่ย นี่นะน้ำไปแล้วด้วย
เมื่อตอนสักพักที่ยังไม่มืด
เออเหรอก็ทำแบบแปดสิบเลยน้ำไปแล้ว
นี่ไง
ลมเย็นเลย
เก็บตังค์เมื่อวานนี่ร่อนเลย เดียวลากไปลากมาลากมาลากไปพัก
รอปูปลาร้าต้องตำไทยก่อน
ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
นี่มันนานมาก่อน
จะง่ายทอง
นึกว่ามาก
ตกใจหมดเลย
อ้าวจาน
วันนี้ดีโก้
เพราะมันไม่เคย
เออ
ไม่เคยเลย
ได้เนี่ยขอตั้ง เอาแต่ช้อนนะป้า
ที่ปวดหมดแล้ว
อันนี้พริกน้อยป้า พริกน้อย
แล้วเนี่ยเขาเขาตำส้มตำกุ้งสดตำไงเขากุ้งสด
จิ้มหลอกป้าผมแค่โดนพอแล้ว
ใครอยากเลยมันอยู่ในนี้
นั่งเนี่ย
อะไรเขากล่องอะไร
ไม่ไปซื้อเข้ามาสิ
นี่
เรื่องแต่ไปดู ดูแล้ว
เอาสักหน่อย ตกไปเนี่ยฝน ไอ้นิวหาคนให้กูเรียง เอากับเมืองไทย
เองน้องแนงน้องแนงฝั่งบ้านพี่ปุ้ย
บอกไปยัง อืมบอกเลยนะทางหมู
เต่าบิน
กินมากไงดี
ดมก่อนไงถ้าบินไม่เดี๋ยวก็ไปนั่งแถบบิน
ไม่เป็น
ยังไม่ทันกินเลยรู้ว่าแซ่บเลย
กุ้งอ่ะมันไอ้นี่ลงเยอะมากจริงอ่ะ มันรับหนึ่งสี่ร้อยโลเนี่ย
โอ้ยกุ้งอยู่เยอะ
เยอะปะเรื่องจริงนะ
เยอะทำไมไม่ลองให้ได้เยอะ
เอาไปส่งที่ไหน
ไปซื้อ
ก็ไงนี่
เช้า
เรื่องของเรื่อง
ผมว่า
แม่ไม่คุยกันหนู
เช้ามืด
ไปส่งที่
ให้กูไปอ่ะเครื่องมัน
อะไรวะห้วยม่วง
แม่
นี่เครื่องกุ้งมันก็ล้อสิ
พวกห้วยม่วงมัน
มันล้ออ่ะลงไม่ได้อ่ะ
ทำไมอะ
ลงล้อไม่ได้
บ้านเนี่ย
เออคน
กุ้งเลี้ยงนี่มัน
ก็ตัดมาก็ล้อล้อไม่นั่นมากไม่ได้ขึ้นขึ้นตลิ่งไม่ได้
เมื่อกี้
ทำไม
ติดเทียบ
แต่มันรับอีกสี่ร้อย
อ๋อ
มาด้วยนะ
น่าจะได้
ปั๊บสี่ร้อยอ่ะ
น่าจะได้
หรอ
ไม่ได้
เพราะมัน
จะดึงจะดึงเข้าไป
ก็ปล่อยมันก็ปล่อยไป
เฮ้ยวันนี้ยี่ห้าไปกูน่ะ
เหลือปล่อย
เออเช้านะ
แต่มัน
เมื่อไหร่วันที่ห้า
เออตอนไหน
ตีห้าลงวน
ตีห้าลงวนมาตีสี่
รอดอยู่หลัง
ถามเวลาแม่เป็นสิบรอบแล้วแม่ไม่ได้ตอบ
มาตีห้าครึ่ง
อ่างรู้แล้วตีห้าลงวนมาตีสี่
นู่นน่ะตาเอาไปตามัน
ยาวไหมนี่ร้อนไม่ได้
ไปตา
ฮะ
ร้อนไม่ได้
อีกเมื่อไหร่
ไปตา
เดี๋ยวหาออเดอร์ก่อน
เอาล่ะ
สี่ร้อยโล
ไม่ได้พ่อไม่มันห้องมันนะตัวเล็กๆมันร้อนเยอะ
ไม่บอกเวลา
กุ้งมัน
หนูไปเมื่อเช้าแบบ
น่าจะร่วมสิบวัน
มันรอดมันรอดอยู่หลังอวนปึ๊กเลยอะ
เฮ้ย
ที่เราขึ้น
ไม่เครื่องมันดับนะ
เครื่องมันยา
เครื่องตัวไหนดับ
เครื่องตัวที่ดับตัวดับตัวเดียวตัวที่มันเป๊กมันนอนมั้ง
แม่ไม่เผ็ดหรอกแม่
มันก็ รับพื้นมั้ง ตื่นตื่นมาไอ้พวกไอ้พวกล้อมไฟอะนะบอกว่าอ้าวไอ้ตีไม่ไอ้ ไปปลุกไอ้ตีว่าเครื่องมันดับ
เวลาคุยเราเยอะแยะ
เวลาคุยเยอะแยะแต่เวลาหนูอะถามแม่แม่คุยหลับ พอแม่มาวันนี้แม่ก็คุยกับหนูได้ไหมล่ะ
ทีนี้ใส่ไข่เค็มด้วยป่ะ
อ้าวแล้วแต่เนี่ย
ว่ามึงรู้เวลาก็ไม่ได้ไปตามเวลา
ลูกชิ้นที่ไหนกุ้ง
ส่วนใหญ่ก็ต้องเรียกทุกทีอยู่แล้ว
กูมากูเห็นรถจอดเป็นปึก
น้ำมันเยอะเนาะมันเริ่มใส่หมดลูก
ไม่รู้ว่าไปไม่ติด แต่กุ้งมันก็สวยนะ
แต่อะไรหมดลูก
แต่
มะนาวแม่
แต่
มะนาวพี่พล
ว่ากุ้งมันก็สวยอยู่นะ
น้ำเยอะ
ลูกค้าวันเนี้ย บอกเลย
กูยังอยากได้เลยตัวมันเล็ก
ตำส้มตำไทยค่ะ ใส่หอยดองและไข่เค็มด้วยค่ะ
มันเพราะว่าเพราะมันพัดไม่ได้ไงเพราะกุ้งมาใจนี่แล้วกุ้งมัน
แพงมันไม่แถมหรอก
โอ้ยจะแพงใครก็อยากได้ไหม
โอ้กุ้งแถมนี่แพงไม่ต้องพูดเลยอ่ะ
เยอะๆเขาดิ
จะลิ้นไม่รู้รส
อ้
าวโควิดอะไรเงี้ย
ดูแล้วไปดู
รับไว้มันน่าจะ
แม่ดูอย่างเดียวเลย
เพราะมันรอดเยอะ
กลัวมันไม่ได้จะไปสองร้อยครับ
แกไม่แย่
ถ้ารับสี่ร้อยก็ได้ยินว่าสี่ร้อย
ในบุญ
คนไปหา
ไม่แย่ไม่นะ ก็ใช้ตันนี้เลย ตันให้หมดไม่ใช่ ไว้ตรงกลางนั่นน่ะ ไม่ง่ายโกงข้างๆหมด
มันก็ใส่ใส่ใส่เติมมะนาวถ้าใส่นี่ไข่เค็มเติมมะนาว
ว่าเปรี้ยวเลยเนาะ ไม่ไข่เค็มเราก็
พี่เฟิร์นไปกับใคร
งานงอก
ที่
ไปห้องน้ำเลยกับห้องน้
กินแล้วอยู่เนี่ย
ไอ้ยอดมาแล้วนะ
มาแล้วไปไหนไม่รู้มัน
คนเดิมมาไทย
เออเราไม่พันลูกได้เป็นพันลูก
นี่เอาไป ดูก่อน
ไอ้ยอดนะ
เปิดไฟไม่ไหวตาย
ยอดอยู่ฝั่งโน้นนะ เห็นรถเห็นรถอยู่ฝั่งโน้น
เข้าอะไร
นั่งได้
ไม่งั้นจะไปที่กู
เห็นรถยนต์อยู่ฝั่งโน้น
มันไปบ้านเหรอ
ใคร
มันจะไปเอาไอ้นี่มันไอ้มันปุกกระปุกกระปุกมันอะไรหาไม่เจอไปดูดิ
ใคร
ซื้อมายังไม่ได้กินเลยห้าสิบกว่าบาท
ใคร
ที่มัน
มาแล้วตายมาแล้ว
น้อยมันไปหานั่น
หาย
มาที่บ้านมันไม่ได้กิน มันจะหาห้องโต๊ะบอกมันที
อ้าวนี่ไง
ไม่ได้กินของโลก
บอกให้ไป
มีของโลกเดียวมีหัว
ชนนไปเอามาแล้ว
ล้านหมดผมเรื่อง
บ้านนี้
ใส่ไม่เยอะไป
หนูไม่เคยใส่เยอะใส่นิดเดียวพอหนูกินได้นะ
ใช่ที่บ้านก็ห่อกิน
แค่แค่ว่าให้มันนั่นๆหน่อย
เจอไหม
ดีใจนะ
ไม่เทอยู่ในรถยอด เอาลงไปแล้วเอาแล้วใครเอาขึ้นมาเปล่าใครเอาใส่รถมาเปล่า
อ้วนรีบไปเลยอ้วน
ไม่เห็นเบิร์มาจะ
แก้วน้ำไป
นี่ปลาร้าอยู่นี่เลย
แก้วน้ำอ่ะสิบบาทใช้เต็มแก้วน้ำที่ไหนอ่ะ ในตู้เย็นก็ไม่มีวันหลังตู้กับข้าวไม่มี
นี่นะจ๊ะน่ากินไหมอุ้ยโอ้ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของแอดตุ๊กตานะคะ
ทุกคนทุกคนพี่สามารถไปจับคุณได้ทุกคนพี่จะเล่นสปานาวะเอาเลิฟขึ้นมาก่อนพี่ดูก่อนเอาเลิฟไม่ต้องขึ้นเอาเลิฟไม่ต้องขึ้นเฮ้ยพี่ลงมามาจะหนูไม่เลิฟไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเพื่อจะเล่นสปานาวะกันถ้าพี่ถ้าพี่พูดว่าจะสปานาวะทุกคนต้องขึ้นเร็วแยกที่แยกที่กันเร็วเอาเลิฟเอาเลิฟอย่าพึ่งขึ้นเอาเลิฟอย่าพึ่งขึ้นเออไม่ต้องเล่นเลยไปกันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเฮ้ยหยุดก่อนน้ำจะลงนึกว่าไอ้ฟินจะรอด อะไร อะไร ทุกคนทุกคนพี่จะให้เล่นสไลเดอร์ให้ไปกินน้ำให้ ให้ไปกินน้ำมาไปห้องน้ำ ร้อน เอาเร็วขึ้นมาตรงนี้เอาเร็วขึ้นมาตรงนี้น้ำเกี่ยวอะไร
ไป ทำบุญน่ะ เราเนี่ยหน่อยไป ไปวัดบุญด้วย นี่ไม่เคยเห็นไม่รู้ปลาปลา ปลาอะไร ทัวร์มันจะลงไปเลยที่ไฟ
อย่าต้อง
อ๋อเดินมาคันคลองนี่ แล้วก็มากินน้ำเขาบอกว่าน้ำเขาหมดตัวแล้วเขามาแทบไปถึงบอก น้ำหมดตัว
จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ